ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็มาพบปะพูดคุยกันเหมือนเดิมนะคะก็คือวันนี้ก็อยากจะมาแนะนำหรือว่าให้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆกับเพื่อนๆเนาะในการที่ปลูกผักสาบผักอีนูนค่ะในส่วนของเรานี้ก็ปลูกประมาณได้ สามเดือนกว่าๆแล้วเนาะก็เนื้อที่ประมาณ อ่าเกือบสองงานได้ค่ะ ก็ อ่า เพื่อนๆที่ปลูกรุ่นเดียวกันก็ไปดู ก็ไปซื้อพันธุ์รุ่นเดียวกันไปศึกษาดูงานรุ่นเดียวกันก็ปลูกประมาณก็ค่อนข้างหลายคนได้ประมาณ หกเจ็ด คนได้ค่ะเพื่อนๆแต่ ผล แต่ผลที่ได้รับมันแตกต่างกันนะเพื่อนๆของเพื่อนๆที่เขาไปปลูกด้วยกันน่ะเขายังไม่ขึ้นค้างขนาดของตัวดิฉันเลยเพื่อนๆที่เขาปลูกด้วยกันเขามาเห็นเขายังชื่นชมเขาก็ยังมาถามเขาบอกว่าอ่า ของคุณอะทำยังไงของเจ้าไหนเฮ็ดจังไดคืองามแท้ของเจ้าน่ะอ่าทำไมขึ้นค้างจนเต็มแล้วแต่ของฉันอะ อ่ายังยังไม่ไปถึงไหนเลยยังอ่าขออนุญาตพูดภาษาลาวนะคือ ยังแบบกระแด้งกระแด้งแกนแกนอยู่อะไรประมาณเนี้ยเออดิฉันก็เลยสอบถามไปยังที่แบบอ่าพูดคุยกันก่อนที่ทำหลุมอ่ะก่อนที่ขุดหลุมอ่ะคุณทำยังไงเขาบอกเขาขุดเหมือนกับแบบ ขุด อ่า ประมาณเท่ากับอ่าถุงถุง ถุงผักอีนูนอ่ะก็คือเล็กๆอ่ะแค่นั้นอ่ะเขาก็ลงปลูกเลยอ่าดิฉันก็เลยบอกว่าถ้าขนาดนั้นแล้วก็คือสารอาหารเขา มัน มันไม่เยอะมันไม่ไม่เพียงพอที่จะให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วขนาดนี้อ่าดิฉันก็เลยแนะนำบอกว่าของตัวดิฉันเองฉันฉันขุดประมาณ ห้าสิบร้อยก็คือก็คือเพื่อนๆ ความลึกอ่ะห้าสิบแต่หน้ากว้างอ่ะร้อยดิฉันคิดว่าอ่า เรากว้างเท่าไหร่ยิ่งดีแล้วอินทรีย์วัตถุอ่ะเราก็ลง เราก็เอาลงเอาไป ใส่ในหลุมอ่ะก็คือพูดง่ายๆอ่ะทำยังไงให้หลุมทำให้ทำยังไงให้ดินแบบเราแซ่บอ่ะพูดง่ายๆดิฉันก็คิดว่าทำยังไงเหมือนกับเรากินอาหารอ่ะให้มันครบห้าหมู่มันพอเรากินอาหารครบห้าหมู่ร่างกายเราก็แข็งแรงเราก็คือโรคภัยไข้เจ็บเราก็ไม่มีแล้วเหมือนกับแบบเราแข็งเราก็เจริญเติบโตก็ฉันคิดว่าพืชก็เหมือนกันพืชก็ต้องการที่แบบอ่า อาหารครบทุกอย่างมีธาตุมีอาหารมีอาหาร ธาตุรองธาตุเสริมอะไรประมาณเนี้ยดิฉันก็คืออ่าใส่ทุกอย่างอะไรประมาณประมาณเนี้ยเพื่อนๆตอนแรกก็คือจะมี ก็ไม่ไม่ไม่ได้เยอะอะไรก็มีอ่า ก็คือถ้าถ้าเพื่อนๆบ้านไหนมีแกบดำหรือว่ามีอ่า ถ่านที่แบบดินเผาถ่านอะไรประมาณนี้เพื่อนๆก็ประมาณ ก็ประมาณถ้วยหนึ่งถ้วยใหญ่ๆนะแล้วก็อ่า ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายอ่าที่เรามีนะแต่แต่ดิฉันแนะนำให้คือเอาไปตากหรือว่าเอาไปหมักก่อนประมาณสักเดือนหนึ่งถึงจะมาใช้ก็เป็นประมาณถ้วยใหญ่ๆค่ะแล้วก็มาผสมผสมกับมามาผสมกับดินดินนี่ก็คือจะเป็นหน้าดินที่เราขุดกองไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าเอาดินที่แบบก้นก้นหลุมนะคะเพื่อนเอาดินที่หน้าดินที่เราขุดตรงหน้าดินไว้ก่อนเพื่อนๆแล้วเราก็มาผสมผสมผสม อ่า มายำผสมให้มันละเอียดให้มันคือพูดง่ายๆให้มันแบบอย่ามีก้อนแบบก้อนใหญ่ๆแข็งๆก็เอาออกประมาณเนี้ยตัวดิฉันจะทำอย่างเงี้ยให้ให้ยังไงให้ดินมันแซ่บพอเอาลงพอลงพอลงปุ๊บเราก็รดน้ำรดน้ำให้มันฉ่ำเลยนะเพื่อนๆอ่าแล้วเราแล้ว อ่าแล้ววันหลังเราก็ไม่ต้องรดเราก็ดูว่าเออถ้ามันแห้งแล้วเราก็ค่อยมาลดประมาณนี้เพื่อนๆคือได้ประมาณสิบวันได้ประมาณสิบวันนี้ฉันก็ อ่าเริ่มเริ่มที่จะให้อาหารเขาอ่าป้อนอาหารเขาเนาะเหมือนกับเด็กๆอะนะอ่าก็มี ก็จะมีอ่าสิบห้าสิบห้าเหมือนกับเจ้าของเจ้าของเจ้าของสวนเขาแนะนำก็คือสิบห้าสิบห้าก็คือทำไมก็ต้องใส่อ่าปุ๋ยเคมีด้วยเพราะเขาอ่าอินูเนี่ยเขาชอบปุ๋ยเคมีเพราะเขาต้องกระตุ้นให้เขาเจริญเติบโตอ่าดิฉันก็จะใส่ตามที่เขาแนะนำก็คือไม่เยอะค่ะเพื่อนๆก็คืออ่าเล็กๆอยู่ก็ประมาณช้อนสองช้อนค่ะโรยๆรอบๆค่ะเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยขี้วัวขี้ควายค่ะขี้วัวขี้ควายก็คือเนี่ยให้เพื่อนๆดูนะคะเนี่ยก็คือพูดง่ายๆก็เป็นอ่าขี้วัวขี้ควายที่เราเอามาตากหรือว่าเอามาหมักประมาณนี้แต่สำหรับตัวของดิฉันเองดิฉันไม่มีเวลาที่จะไปหมักดิฉันก็ขนออกมาจากคอกแล้วก็มา เอามาตาก <laughs> กลางแจ้งเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ให้มันถูกให้มันถูกลมถูกฝนค่ะเพื่อนๆแล้วก็มาโรย ค่ะก็มาโรยรอบๆอย่างเงี้ยทุกครั้งที่ใส่อ่าปุ๋ยเคมีดิฉันก็จะโรยทับด้วยขี้วัวขี้ควายก็ที่เราหาได้ค่ะเพื่อนๆอ่าแล้วก็จะมีการเอายุงเอาหญ้าแล้วก็จะมีการบำรุงมันอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่าพรวนดินพรวนดินให้เขาเนาะอ่า ก็จะตกไป พูดไปพูดมาก็จะตกภาษาลาวอยู่เลย <laughs> ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะอ่าค่ะก็คือตัวเนี้ยก็คือสิบวันดิฉันสิบวันก็ก็จะใส่ ปุ๋ยสิบห้าสิบห้าอ่าก็คือเราก็ดู เราก็ดูอายุของเขา เราก็ดูในการที่แบบเอ้ย เขาเริ่มแตกยอดแตกอะไรเยอะแล้วอะไรประมาณเราก็เพิ่มอาหารให้เขาไปอีกประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆก็พอ พอโตได้เต็มที่ดิฉันก็จะเว้นประมาณเดือนหนึ่งก็ใส่สองครั้งสิบห้าวันใส่ครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ลืมที่แบบที่จะใส่อ่า ชื่อวัวชื่อควายแล้วก็อ่ามีฟางมีอะไรหญ้าอะไรประมาณนี้ก็มาปกคลุมก็ดูง่ายๆค่ะเพื่อนๆแล้วก็ลดลดน้ำนี่ก็คือจะลดให้เขาแบบ อ่า ทั่ว ไม่ใช่แบบลดแค่อ่าปากหลุมประมาณนี้ดิฉันก็จะลด ทั่วแบบ ให้มันฉ่ำไปอ่ารอบๆเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเขาบอกว่ารากอะของเขาก็จะเดินกินอาหารอ่าได้ไปทั่วประมาณนี้เพื่อนๆก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆอ่านี่ก็คือเป็นเกร็ดลับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เอามาฝากเพื่อนๆนะคะเผื่อเพื่อนๆจะอ่าอยากลอง อ่าเป็นมือใหม่ปลูกอีนูนเนาะอันนี้ก็เป็น ก็ใหม่ก็พูดถึงว่าใหม่ก็ใหม่นะเพื่อนๆเพราะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ในการที่จะ ปลูกแต่ก็รอลุ้นค่ะเพื่อนๆ <laughs> เนาะยังไงก็จะอัด อัดอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอ่าได้ชมเรื่อยๆเนาะเผื่อเพื่อนๆจะได้แนมีแนวอ่าไปทำตามดิฉันได้นะคะเพื่อนๆค่ะค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาอ่าชมนะคะก็ อ่าช่วยกดติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ